ดอกอะไรนี่ดอกอะไรจะบอกให้ก็ได้ เป็นดอกหมากกระชกรก <laughs> สิร้องเพลงได้นี่ โอ้ยทักษะในการร้องเพลงไม่มีเลย เงือดเจ้าของคือกันล่ะ คือร้องเพลงว่าเป็นเอาโอ้ย <laughs> เป็นทักษะที่พรสวรรค์ไม่มีพรแสวงก็ไม่ได้ การร้องรำทำเพลงเนี่ย ทุกคนเอ้ยเป็นจังสี่ พามาชมดอกเสาวรสหรือหมากกระชกลกเด้อทุกคนเอ้ยสะอ่อนหลายเครือนี่มีอยู่ประมาณสองต้น ต้นหนึ่งสมซื้อมาเป็นต้นจากร้านที่เขาขายต้นไม้เนาะยายนิลว่าบ่เอาอยากได้ที่แบบว่าเกิดจากรากแก้วจากเมล็ดเท่านั้นว่าซั่น <laughs> เอาข่อยสิไปหู้ติยายข่อยไปซื้อเขาบอกว่าเอามากระทกลกสาวรสรสชาติหวานเขาก็ถือมาให้โลดถุงหนึ่งข่อยกระจายเงินแล้วข่อยก็เอามาให้เจ้าล่าสุดบอกว่าบอบอไปซื้อหน่วยมันมาสิเพาะเองพะนะก็เลยได้ไปซื้อหน่วยมันมากระสอบหนึ่งนี่แหละกระสอบหนึ่งเพิ่นก็เลือกมาหน่วยหนึ่งหน่วยบักใหญ่ สีม่วงๆคือต้นของมันนี่แหละทุกคนเพิ่นก็ปาดออกขวดออกตัวบัดนี้ขวดใส่ขี้ดินเลยขวดโปหนึ่งสองโปเพราะว่ามันมีสองโปเนาะถ้าปาดออกมันมีสองเฟียงเนาะ <laughs> ขวดใส่กล่องเอาเยาะน้ำกันก็ดินกบยามมันเกิดเดี๋ยวบัดนี้ทุกคน <laughs> มันก็เกิดมาแบบซบลบเลยเด้ยายนี่เราก็ดึงออกดึงออกแล้วก็เลือกเฉพาะต้นที่มันสมบูรณ์ <laughs> ตอนนี้บ่อุ้ยเครือมันซ้ำมันซ้ำอย่างเฮ้อซ้ำฟ้าหน้าบันล่มหมดละเครือมันเครือใหญ่หลายแล้วบัดที่นี่ข้างมันที่เราเห็ดไว้นักใบนักหมากตัวบัดนี้เพิ่นไปตัดออกตัดใบมันออกตกแต่งกิ่งพะนะเพิ่นว่าบ่ท่านไปเบิ่งอยู่มันสิรอดบ่ <laughs> เพิ่นตัดใบมันออกเบิ่งดูมันสิรอดบ่ถาเบิ่งเด้อตอนนี้เพิ่นตัดใบมันออกแล้วเด้ยายนี่ที่สมทายมานี่ยังยังบ่ตัดออกตัดเฉพาะที่มันย้อยลงพื้นเฉยๆไม่ให้มันเลื้อยไปที่อื่นดอกมันก็สีงามนะทุกคนอองตองอยู่เบิ่งหมากมันสีม่วงกับอองตองอยู่ทั้งหมากตูมดอกตูมโอ้ยสะอ่อนสมกับเพิ่งเคยเห็นต้นมันนี่ล่ะมีแต่เคยกินหอมห้วยห้วยอยู่กินล่ะก็เลยซื้อมาปลูกเองเป็นแนวมักยนิดแนวมักสมน้ำนั่นล่ะมันหอมดีเนาะกินมันหอมเนาะหมากมันก็งามเด้ดอกมันก็งามใบมันก็เขียวส่วนยอดมันตีทุกคนเอ้ยลวกกินน้ำน้ำพริกแซ่บอยู่ <laughs> ใส่หมกหน่อไม้เออบ่แม่นใส่แกงหน่อไม้ก็ได้หมากมันก็สิมีรสชาติหวานจ้วยพุ่นล่ะดอกมันก็งามงามอุ้ยสารพัดอะทุกคนใบมันงามเนาะสีเขียวโยงโยงสะอ่อนอยู่ใบดกหลาย <laughs> มันข้างนี่นักกับใบนั่นล่ะไม่ข้างนี่อันรุดเราได้เทียนึงตาประวิตรแล้วเลยซ่อมให้เอาขึ้นข้างไว้คือเก่ายันนี้เราไม่ตกแต่งเอาใบออกเด้อบัดนี้เพราะว่าหนักใบมันหลายขนาดสองเครือสองต้นเด้นี่ทุกคนเอ้ยขยับขยายแบบแพร่โพดแพร่เหลือก็เพราะก็เจ้าได้ผลผลิตฮอดเป็นกระสอบเป็นกระสอบเป็นลังๆเป็นโกดังโกดังพุ่นเนาะก็เจ้าแบบเฮ็ดเป็นธุรกิจนะแม่ขนาดแค่สองต้นยังปานนี่แม่ช่วยปลูกแบบเพื่อทำธุรกิจนี่คือสิหลายโพดหลายเหลือเนาะอู้ดอกมันก็งามคักมักอยู่ปลูกแนวมักอยู่ <laughs> อันยังบ่มักบ่มีสมบ่มีบ่มีแนวไหนสิสมบ่มักสมกินได้หมดพุ่นเด้อบัดที่นี่รอชมบ่บ่แม่นรอชิมรสชาติว่ามันจะอร่อยมากแค่ไหนมันจะเหมือนตอนที่เราไปซื้อมันมาเพาะปลูกหรือเปล่าใส่เกลือหน่อยๆซ่อนสดซ่อนสดบ่ต้องยำเลยลืดเอือกลืดเอือกเลยยาระบายอ่อนๆรสชาติโอ้ยหอมกลมกล่อมเปรี้ยวนิดนึงโอ้ย เว้าแล้วก็น้ำลายไหลรอบหน้าสิมาซิมให้เบิ่งเด้อรอบนี้ไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายจ้า